สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับเพจเตรียมสอบก.พ. By สามหนึ่งสี่ ค่ะสำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้กดถูกใจเพจกดติดตามเพจนะคะ ก็ฝากกดกันอีกนิดนึงนะคะ ก็จะได้รับชมคลิปนะคะที่เราทยอยอัพลงเรื่อยๆนะคะ ค่ะเราก็มาต่อกันนะคะในเรื่องของการคิดอดอกเบี้ยนะคะแบบทบต้นนะคะ ก็ลองมาดูกันเลยค่ะ โจทย์ข้อนี้นะคะก็จะเปลี่ยนไปจากในข้อที่แล้วนะคะ เป็นยังไงลองมาอ่านโจทย์กันเลยค่ะ โจทย์นะคะเขาบอกว่าจีมินนะคะฝากเงินกับธนาคารแห่งหนึ่ง ธนาคารให้ดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี โดยคิดดอกเบี้ยแบบทบต้นทุกครึ่งปีนะคะ แล้วก็เมื่อสิ้นปีที่สอง จีมินมีเงินต้นพร้อมดอกเบี้ย สี่แสนหกหมื่นแปดพัน บาท จีมินฝากเงินกับธนาคารเท่าไหร่นะคะ ก็ไฮไลท์คำถามกันก่อนเลยนะคะ คำถามเขามีอยู่ว่า จีมินฝากเงินกับธนาคารเท่าไหร่นะคะ ก็ลองมาวิเคราะห์โจทย์กันสักนิดนึงก่อนนะคะ เขาบอกว่าจีมินนะคะฝากเงินกับธนาคารแห่งหนึ่ง ธนาคารให้ดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี โดยคิดอัตราดอกเบี้ยแบบทบทบต้นทุกครึ่งปีนะคะ แล้วก็เมื่อสิ้นปีที่สอง แปลว่าฝากอยู่สองปีนะคะ จีมินมีเงินต้นพร้อมดอกเบี้ยเท่านี้ เขาถามว่าจีมินฝากเงินกับธนาคารเท่าไหร่นะคะ เราลองมาดูในสูตรกันก่อนนะคะ สูตรเขามีอยู่ว่าเงินรวมนะคะ เงินรวมจะเท่ากับเงินต้น คูณกับหนึ่งบวกกับอัตราดอกเบี้ยต่องวด แล้วก็ยกกำลังกับยกกำลังจำนวนงวดที่คิดแบบทบนะคะ แบบทบต้นนั่นเองนะคะ ก็โจทย์ข้อนี้นะคะ เขาถามว่าจีมินฝากเงินกับธนาคารเท่าไหร่นะคะ แปลว่าเขาถามถึงเงินต้นนะคะ เขาไม่ได้ถามถึงเงินรวมเหมือนในโจทย์ครั้งที่แล้วแล้วนะคะ เขาจะถามถึงเงินต้น เพราะว่าเขาบอกแล้วนะคะว่าจีมินนะคะมีเงินต้นพร้อมดอกเบี้ยนะคะ คือเงินรวมเนี่ยอยู่ สี่แสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะคะ เมื่อครบสองปี ดังนั้นเราจึงทราบเงินรวมแล้วนะคะ ก็แทนไปเลยนะคะ เงินรวมนะคะคือ สี่แสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ดังนั้นนะคะ เงินต้นที่เรายังไม่ทราบนะคะ ก็ติดไว้ก่อนนะคะ แล้วก็วงเล็บหนึ่งบวกอัตราดอกเบี้ยต่องวดนะคะ อัตราดอกเบี้ยนะคะ ตรงนี้เรารู้ว่าธนาคารให้อัตราดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ ก็เป็น ศูนย์จุดศูนย์สอง นะคะ อันนี้คือ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แต่เขาบอกว่าโดยคิดดอกเบี้ยทบต้น แบบทบต้นทุกครึ่งปี แปลว่าต่องวดนะคะ แปลว่าในหนึ่งปีอะ ทบ ทุกครึ่งปีนะคะ แปลว่าในหนึ่งปีเนี้ยจะต้องมีการคิดทบสองงวด ถูกไหมคะ ทบทุกหกเดือนนั่นเองนะคะ ก็ถ้าถ้าคิดอีกแบบก็คือหนึ่งปีมีสิบสองเดือน คิดทุกหกเดือนก็จะได้เท่ากับสองงวดนะคะ นั่นเองนะคะ ดังนั้น จากตรงนี้นะคะ เขาบอกว่าอัตราดอกเบี้ยตัวนี้จะเป็นอัตราดอกเบี้ยต่องวดนะคะ ดังนั้นต่อปีนี้เราต้องหารด้วยจำนวนงวดนะคะ ตามโจทย์นี้ก็คือสองงวดนะคะ แล้วก็ยกกำลังจำนวนงวดที่คิดทบนะคะ หนึ่งปีคิดสองงวด คิดสองงวดนะคะ แล้วก็ ตรงนี้นะคะเรา จีมินนะคะ ฝากอยู่สองปีนะคะ ดังนั้นนะคะก็จะคิดอยู่สี่งวดนั่นเองนะคะ ก็ยกกำลังสี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่ควรจะเน้นย้ำหน่อยนะคะ เพราะว่า มันจะไม่ได้เอาอัตราดอกเบี้ย ต่อปีมาใส่เลยนะคะ มันจะเป็นต่องวดนะคะ จะไม่ใช่ต่อปีเหมือนตัวดอกเบี้ยในเรื่องของดอกเบี้ยแบบไม่ทบต้นนะคะ นี่จะเป็นต่องวดนะคะ เน้นย้ำค่ะ อ่าพอได้อย่างนี้เราก็มาทำกันต่อเลยค่ะ เงินต้นนะคะก็คือที่เราหา ใครจะแทนเป็นตัวแปรก็ได้นะคะ ก็เป็นหนึ่งบวกกับ อันนี้หารนะคะก็เป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะคะ ยกกำลังสี่นะคะ ก็ หนึ่ง จุดบวกกันเลยนะคะ ศูนย์ หนึ่ง ยกกำลังสี่ค่ะ ก็เอา หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง นะคะ คูณกันสี่ครั้งนะคะ ก็จะได้ เดี๋ยวจะลองคูณให้ดูนะคะ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ยกกำลังสี่นะคะ ก็ครั้งแรก เอาคูณกันก่อนนะคะ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งคูณหนึ่งนะคะ ก็ได้หนึ่ง หนึ่งคูณศูนย์ก็ได้ศูนย์ แล้วก็หนึ่ง นี่ก็เป็นศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นะคะ นี้ก็ หนึ่งคูณหนึ่งก็ได้หนึ่ง ได้ศูนย์ได้หนึ่งนะคะ ก็บวกกันลงมาเลยนะคะ ขอโทษค่ะ ต้องเยื้องนะคะ ศูนย์ หนึ่ง บวกลงมา ก็เป็น หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ทศนิยม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ก็ได้ หนึ่งจุดศูนย์สอง นะคะ แล้วก็ อีก คูณอีกนะคะ คูณกับ หนึ่งจุดศูนย์สอง นะคะ ก็ตัวนี้ไปคูณนะคะ สอง สองคูณหนึ่งนะคะ ก็ได้สอง สองคูณศูนย์ก็ได้ศูนย์ สองคูณหนึ่งก็ได้สองนะคะ แล้วก็ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งคูณหนึ่งนะคะ ก็ได้หนึ่งเยื้องมานะคะ หนึ่งเยื้องมาหนึ่งตำแหน่ง หนึ่งคูณศูนย์ก็ได้ศูนย์ หนึ่งคูณหนึ่งนะคะ จากนั้นก็บวกกันเลยค่ะ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ หนึ่งนะคะ ก็ทศนิยมนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตำแหน่งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ก็จะได้ หนึ่งจุดศูนย์สาม นะคะ ก็ยังเหลืออีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ได้ก็เป็น หนึ่งจุดศูนย์สาม นะคะ คูณกับ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง อีกทีหนึ่งนะคะ ก็ สาม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ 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 แล้วก็ สาม ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ก็บวกกันออกมาเลยนะคะ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ทศนิยม หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ก็สี่ตำแหน่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็จะได้คำตอบคือ หนึ่งจุดศูนย์สี่ นั่นเองนะคะ อ่า แล้วก็กลับไปค่ะ ก็ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ยกกำลังสี่นะคะ ก็จะได้ หนึ่งจุดศูนย์สี่ ค่ะ ทีนี้นะคะ เราก็จะหาจำนวนเงินต้นแล้วนะคะ ดังนั้นนะคะ เราก็ต้องย้าย เพื่อที่จะหาเงินต้นนะคะ เราก็ย้าย หนึ่งจุดศูนย์สี่ นี้นะคะ ไป ไปหารตรงนี้นะคะ ก็จะได้เงินต้น เท่ากับ สี่แสนหกหมื่นแปดพัน นะคะ หารด้วย หนึ่งจุดศูนย์สี่ นะคะ ก็จะได้คำตอบออกมานะคะ คือ สี่แสนห้าหมื่น บาทนะคะ ก็จะเป็นคำตอบนะคะ ก็คือจิมมี่นะคะ ฝากเงินกับธนาคารอยู่จำนวน สี่แสนห้าหมื่น บาทนะคะ เมื่อฝากครบ สอง ปีนะคะ ก็จะได้เงินต้นพร้อมดอกเบี้ยนะคะ สี่แสนหกหมื่นแปดพัน บาทนั่นเองค่ะ ก็เดี๋ยวครั้งหน้านะคะ เราก็จะเอาโจทย์อีกลักษณะหนึ่งนะคะ มาให้ดูค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดถูกใจแล้วก็ฝากกดแชร์ไปให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ สำหรับใครนะคะที่มีข้อสงสัยติดตรงไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ หรือว่าจะ inbox มาใน อ่า inbox เพจมาก็ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ